วิธีสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ บิดกุญแจนะครับผม แล้วดูที่โช้คนะครับ ก๊อกด้านล่างคือก๊อกน้ำมันนะครับ ด้านบนคือโช้ค ก่อนสตาร์ททุกครั้งทุกครั้งนะครับ เลื่อนมาด้านหลังนะครับ แล้วบิดกุญแจนะครับ พร้อมทั้งบิดคันเร่งช่วยนิดหน่อยนะครับ พอหลังจากนั้นดันโช้คกลับนะครับ แล้วบิดกุญแจพร้อมทั้งบิดคันเร่งช่วยนะครับ ส่วนวิธีสตาร์ทแบบดึงทำเช่นกันนะครับผม ดึงโช้ค บิดกุญแจที่ on นะครับผม แล้วดึงสตาร์ท มือด้านขวานะครับกำเบรกนะครับ พร้อมทั้งบิดคันเร่งช่วยนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับก็คือ ดันโช้คกลับแล้วดึงสตาร์ทอีกครั้งพร้อมทั้งบิดคันเร่งและกำเบรกช่วยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องบิดคันเร่งช่วยนิดหน่อยนะครับ ส่วน วิธีชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมได้ทำการติดตั้งปลั๊กตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีอะแดปเตอร์แถมไปให้หนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าก็สามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ยนะฮะ ส่วนน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องร่วมกับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไปนะครับ น้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบนะครับผม ปริมาณในการเปลี่ยนถ่าย ศูนย์จุดหก ลิตรครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงแนะนำเป็นโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับผม เอ่อตอนนี้ก็ผมก็เติมน้ำมัน เอ่อบางส่วนนะครับอยู่ในถัง เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ สำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ